สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องอาราพี อี พี ที่หนึ่งสองสามค่ะประจำเย็นวันพฤหัสนะคะพี่ๆขาสามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะวันนี้มาช้าพอดีน้องรพีไปทำธุระเพิ่งกลับมานะคะพี่ๆขากราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆค่ะหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะพี่ๆขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งค่ะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยค่ะหนึ่งวันมาสองรอบนะคะรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นค่ะรายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อทบปีหนึ่งแปดนะคะหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะมีตอกโค้ดนะคะตรงอกหนึ่งจุดนะคะใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยนะคะพี่พี่ขารายการที่สองเป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมค่ะเป็นกระไหล่สีเงินนะคะปีสองห้าสามสองหลวงพ่อเกษมสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเหรียญเก่าเหรียญสวยด้านบนเป็นสามยันนะแบบนี้นะคะรายการที่สามเป็นขุนแผนบ้านกลางค่ะเป็นเนื้อชินนะคะเป็นเนื้อชินตะกั่วเก่ามีคราบกุเก่าๆแบบนี้เลยค่ะรายการที่สี่จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะด้านหลังมียันเขียนว่าวัดปากน้ำนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อสดจ้ะพี่จ๋ารายการที่ห้าค่ะมาคู่กันจะเป็นพระผงวัดปากน้ำค่ะมาพร้อมกล่ององค์นี้จะเป็นรุ่นที่เจ็ดนะคะเขียนไว้แบบนี้เลยนะคะพี่ขาน้องรพีให้ดูด้านในนะมาพร้อมซองแบบนี้นะคะหลังยันแบบนี้ค่ะบรรจุเจดีย์พุทธมณฑลนะคะแล้วก็มีเลขเจ็ดตรงนี้มาพร้อมกล่องพร้อมซองแบบนี้นะคะรายการที่หกเป็นเสมาหลวงปู่ทวดค่ะ หลังเป็นพระอาจารย์ทิมเขียนว่าหนึ่งร้อยปีค่ะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงโทรทักไลน์หาน้องราพีนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นสมเด็จวัดระฆังของหลวงปู่นาคนะคะ พิมพ์ฐานสิงห์ค่ะโต๊ะแบบนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะจะเป็นลายราชลัญจกรนะคะของรัชกาลที่สี่นะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่แปดค่ะเป็นรูปหล่อสมเด็จโตค่ะ รูปหล่อสมเด็จโตนะคะมีตอกโค้ดด้วยค่ะใต้ฐาน รายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะ อายุแปดสิบเก้าปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รายการที่สิบเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ หลังยันนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะสององค์สามร้อยบาทสิบเอ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ รุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดสิทธิ์ทอสร้างถวาย เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ สิบสองเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะองค์นี้จะเป็นเหรียญอาร์มนะคะ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ค่ะ รายการที่สิบสามจะเป็นพระกิ่งวัดเขาตะเคาปีหนึ่งหกจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ ปีหนึ่งหกค่ะ อุดกิ่งด้วยนะคะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ หลังยันสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นปีพศสองห้าหนึ่งห้าค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่พี่ขาสิบห้าค่ะเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขาเก่าๆเลยเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะสิบหกเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เป็นสภาพใช้นะคะ พี่ๆขาเนื้อหาเก่าๆเลย สิบเจ็ด จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ มีคราบกุแบบนี้นะคะ สิบแปด จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ มีตอกโค้ดด้วยนะคะ จังหวัดนครปฐม เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ อายุครบหกรอบ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพง เหรียญเก่าเหรียญสวย สองสี่เจ็ดแปด นะคะ พี่ๆขาเก่าๆเลย ยี่สิบ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะ สององค์สามร้อยบาท ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อสดนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนนะคะ ที่ระลึกในการหล่อรูปนะคะ ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ ยี่สิบสอง รูปหล่อหลวงปู่ทวดมีต่อโค้ดเก้าเก้านะคะ ตรงอกตรงนี้นะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ อุดกิ่งด้วยนะคะ สามสิบ เอ่อ ขอไปค่ะ ยี่สิบสาม รูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้นั่งบัวแบบนี้ค่ะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนนะคะ ยี่สิบสี่ จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังเรียบแบบนี้ค่ะ ยี่สิบห้า ค่ะ จะเป็นพระยอดธงกะไหล่ทอง สวยๆมาพร้อมกรอบแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก เป็นเหรียญเลื่อนบารมีหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ ด้านหลังค่ะ มีตอกโค้ด หมายเลขโค้ด แปดแปดแปดสี่ นะคะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ สมเด็จเก่า มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ ยี่สิบแปดค่ะ เป็นพระกิ่งลมควันดำ ของหลวงพ่อโสธรค่ะ สองห้าสามศูนย์ค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ สวย แล้วก็ยี่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ รูปหล่อเป็นกะไหล่ทอง อุดกิ่งนะคะ สามสิบเป็นพระนาคปกค่ะ เนื้อชิน โอเคจ้ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับ เย็นนี้สวัสดีค่ะ